หน่อยไหมคะเพราะว่าตอนนี้ปิดถนนหลายเส้นแล้วก็เหมือนประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อน
ใช่ครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับแต่บังเอิญเมื่อกี้ได้ตรวจสอบจากกองบังคับการ ดีครับผมผมกำลังลืมนึกถึงเรื่องการจราจรไป เมื่อกี้กองบังคับการตำรวจจราจรได้รายงานมาครับว่า ตั้งแต่เมื่อกลางวันปรากฏว่ามีโรงเรียนหลายโรงเรียนในย่านนั้นก็ปิดเพิ่มเติม นะครับ แต่ปรากฏว่า ยังมีความเป็นห่วงนะครับในเรื่องของ การจะต้องนำสสออกจากพื้นที่อยู่ นะครับถ้าการเปิดเข้าไปแล้วอาจจะเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นได้เปิดบางส่วนผมอยากไปแยกราชวิถีแต่เดิมปิดสนิทคราวนี้เส้นทางพระรามห้านั้นเปิดแล้ว นะครับเส้นทางพระรามห้าเปิดแต่เส้นทางถนนราชวิถีซึ่งวิ่งตรงตั้งแต่แยกราชวิถีไปจนถึงแยกการเดินยังมีความจำเป็นต้องปิดอยู่ครับนะครับตรงนี้ยังปิดอยู่ แต่เป็นข้อพิจารณาครับว่าถ้าภารกิจที่สองสสเดินทางกลับ สมมุติว่ามีการประชุมพรุ่งนี้ต่อผมไม่รู้กระบวนการของสภานะครับเราจะมาพิจารณาอีกครั้งครับ
ก็คือว่า และอย่างพรบความมั่นคงอะค่ะในที่ประชุมศอรสมีการคุยกันไหมคะสถานการณ์คลี่คลายอาจจะมีการขอยกเลิกหรือขอยุติก่อนหรือเปล่าคะหรือจะต้องรอ
ยังเร็วไปครับยังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการ
ขึ้นอยู่กับอะไรคะคือถ้าเกิดจะก่อนวันที่สิบที่ตามตามกำหนดนะคะ
เหตุของการประกาศ จบลงครับ เหตุการประกาศคือหนึ่งมีสถานการณ์ เรื่องของจะมีกลุ่มผู้ชุมนุม เรื่องของมีอะไรต่างๆเหล่านี้กลุ่มผู้ชุมนุมมีอยู่นี่ครับที่สวนลุมยังมีอยู่สี่ร้อย นะครับ บริเวณแยกนี้ยังมีตั้งสองร้อยก็ยังอยู่ในสถานการณ์อยู่นะครับ
ขึ้นอยู่กับการผลักดันพรบนิรโทษกรรมไหมคะคือคือหมายถึงว่าถ้าเกิดตราบใดที่มันยังไม่เรียบร้อยก็คือยังคงประกาศพรบความมั่นคงต่อไปอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวครับเพราะในกระบวนการประกาศไม่ได้พูดถึงพรบนิรโทษกรรม พูดถึงกระบวนการ มันก็เหมือนกฎหมายทุกฉบับครับกฎหมายทุกฉบับแต่ละเข้าสภาสภาก็ดำเนินการ ถ้าไม่มีการคัดค้านมีผู้ชุมนุมก็ไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องประกาศ เหมือนการประกาศของรัฐบาลอื่นๆที่ผ่านมาก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอาจจะเกี่ยวเรื่องการดูแลพื้นที่ต่างๆก็ว่ากันไป การจะยกเลิกการจะเพิ่ม หรืออะไรแล้วแต่นั้นจะอยู่ที่เหตุของการประกาศเป็นตัวตั้งครับคราวนี้เหตุของการประกาศยังมีอยู่ครับ
คือถ้าเกิดว่ายังมีผู้ชุมนุมอยู่จนถึงวันที่สิบนี่ก็คืออาจจะต้องขยายอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ผมยังตอบแทนไม่ได้ครับวันนี้เพิ่งวันที่เจ็ดต้องดูสถานการณ์เป็นวันๆครับผม โอเคนะครับ
แต่แนวโน้มสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
ครับผมคิดว่าแนวโน้มสถานการณ์ดีขึ้นเพราะทุกคนก็ก็เห็นตรงกันแล้วนะครับผมต้องบอกเริ่มต้นด้วยประโยคแรกเมื่อกี้ขอบคุณไว้ก่อน แล้วก็ตรงกันครับน่าจะดีขึ้นครับ
ค่ะก็ขออนุญาตเพิ่มเติมในประเด็นของการสอบสวนของคณะทำงานการสืบสวนสอบสวนความผิดที่อาจเกิดจากการชุมนุมนะคะท่านพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะท่านกล่าวไว้ในที่ประชุมแล้วก็ย้ำกับพนักงานสอบสวนทุกคนนะคะว่าในคดีที่เกิดเนี่ยนะคะจะดำเนินการสืบสวนสอบสวนโดยเร็วที่สุดนะคะเพื่อที่ให้ผู้ที่ถูกควบคุมตัวได้ได้ได้ มีเวลาแล้วก็ไม่ไม่อยากที่จะควบคุมตัวนานนะคะค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ